เหล่านี้มีฤทธิ์นะคะทางยาในการช่วยบำรุงรักษาดูแลร่างกายของเราให้เกิดความ smooth แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง และพืชเหล่านี้เองนะคะก็สามารถทานได้ เนี่ยค่ะขิงตะไคร้ดังนั้นเราสามารถที่จะเอา สวนพุทธเกษตรนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ เราสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร แบบว่าถ้าเรามีพื้นที่หนึ่งที่พอสามารถปลูกได้นะคะ เราก็ปลูกนะคะ เราไม่จำเป็นว่าต้องไปตลาดไปซื้อตะไคร้ไปซื้อพริกไปซื้อมะละกอนะคะ ถ้าเรามีที่เราสามารถปลูกได้นั่นเองนะคะ กุฏิที่นี่นะคะก็จะมีพระนะคะพระสงฆ์อยู่แล้วก็ดูแลนะคะ พระสงฆ์อยู่แล้วก็ดูแลนะคะ จุดสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นสวนสมุนไพรแล้วก็จะเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะคะกวนอิมมาตานะคะ เราจะไปที่พระโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าท่านเป็นใครแล้วก็ท่านมาจากไหนนะคะ ในส่วนของวัดเราฝั่งทางนี้จะเป็นของพระทั้งหมดเลยนะ ตอนเย็นมาแล้วห้ามไม่ให้ผู้หญิงมาวุ่นวายเจาะแจะจอเจนะคะอุ้ยลูกใครน่ารักจังเลยทำไมไม่ก็ใส่รองเท้าล่ะลูกฮะ ว่าไง เขาประสู